สวัสดีค่ะ พบกันกับทิฟฟานี่นะคะ ในอ้วนน้อยซอย 2 วันนี้นะคะ ทิฟฟานี่ก็จะมาสปอยมังงะ Island of Severance ต่อจากเล่มที่แล้วนะคะ 13 ร้านอาหารแห่งหนึ่งกำลังวุ่นวายเพราะเนื้อหมด เชฟจึงเดินเข้าไปด้านหลังพร้อมกับเลื่อยยนต์ในมือ ตรงหน้าของเชฟคือผู้หญิงที่ถูกมัดตึงไว้ เขาสตาร์ทเลื่อยแล้วหั่นแขนเธอ เธอกลายร่างเป็นเอนโซโจและพ่นสารบางอย่างใส่เขา แต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้พอได้เนื้อแล้วเชฟได้นำเอาเนื้อไปย่างแล้วเอาไปเสิร์ฟให้อิเคดะ อิเคดะนั่งกินแล้วหันไปถามมาโมรุว่าชินกับการอยู่บนเกาะแห่งความปรารถนานี้แล้วหรือยัง ระหว่างทางออกมาจากร้านอิเคดะได้เล่าอะไรต่างๆให้มาโมรุฟัง ว่าในเกาะนี้พวกฮิโนเอมมะมีอำนาจสูงสุด รองลงมาคือเอนโซโจที่อยู่ใต้ฮิโนเอมมะอีกที มาโมรุบอกว่าเขารู้เรื่องนั้นดี อิเคดะถามสวนไปอีกทีว่าแล้วรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศวิทยาของมันไหมมาโมรุเงียบไป อิเคดะพามาโมรุไปหาเอนโซโจที่ถูกจับมัดตึงไว้ โดยทั้งตัวมันมีแค่ส่วนบนเท่านั้น อิเคดะอธิบายกับมาโมรุว่าพวกมันจะไม่ตายแม้ว่าร่างกายจะเหลือแค่เล็กน้อยก็ตาม และอีกอย่างก็คือพวกมันจะไม่เข้าใกล้พื้นที่ที่มีกลิ่นเลือดของพวกเดียวกัน เพราะฉะนั้นที่นี่จึงนับได้ว่าปลอดภัย อิเคดะได้เสนองานให้มาโมรุเพื่อแลกกับอาหารและที่อยู่อาศัย ด้านโทโมคาสึยังคงพยายามห้ามเลือดให้เคนอิจิ แต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย ทำให้สุดท้ายเขาต้องออกไปตะโกนขอความช่วยเหลือจากผู้คนที่อาจจะอยู่ด้านนอก ไม่นานผู้หญิงใส่หน้ากากคนเดิมก็เดินมาพร้อมกับหมาป่า2ตัว หมาป่าได้พาเคนอิจิออกไปรักษาตัว ไดสุเกะถามผู้หญิงคนนั้น เพราะดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนเดียวที่เธอยอมตอบคำถาม จากการสันนิษฐานนั่นก็คือ เพราะเขาเป็นคนเดียวที่เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเธอ ไดสุเกะตัดสินใจเดินเข้าไปหาเธอแล้วขอร้องอะไรบางอย่าง เธอไม่ตอบอะไรแต่พุ่งเข้ากอดเขาอย่างแรง เธอส่งสัญญาณให้หมาป่าอีกตัวดันให้โทโมคาสึออกไป เธอค่อยๆถอดหน้ากากออกจนเห็นใบหน้าที่สวย เธอยื่นสร้อยที่เหมือนกับของเธอให้ไดสุเกะ ไดสุเกะรับมันไปใส่อย่างไม่ลังเล หลังจากนั้นทั้งสองก็อะไรกัน โดยมีข้อแลกเปลี่ยนบางอย่าง ตอนที่ 14 มาโมรุตื่นขึ้นกลางดึก ท่ามกลางผู้คนที่นอนเกลื่อนไปทั่วตึก เขาหยิบคันธนูขึ้นมาแล้วเดินออกจากตึกไป คิเอดะเห็นเขาเลยมายืนขวางเขาไว้พร้อมกับเล็งปืนมา คิเอดะตั้งคำถามทันทีว่ามาโมรุจะไปไหน เขาสารภาพว่าเขาแอบเห็นมาโมรุออกไปกลางดึกทุกคืนเลย มาโมรุโกหกไปว่าเพื่อนของเขาหายไป เขาเลยต้องออกไปตามหา อิเคดะยอมลดปืนลงพอได้ฟังเหตุผลของมาโมรุ เขาอนุญาตยอมให้มาโมรุออกไปจัดการธุระของตัวเองได้ โดยให้เอนโซโจที่เหลือครึ่งตัวไปกับมาโมรุด้วย เอนโซโจตัวนี้มันถูกทำให้สามารถควบคุมได้ บนหัวของมันติดตั้งไฟสองทาง มันจะสามารถช่วยมาโมรุได้ดีแน่นอน เคนิจิและโทโมคาสึถูกพามาอยู่ในห้องห้องหนึ่ง โทโมคาสึพยายามหาวิธีห้ามเลือดใน iPad เพราะตอนนี้เคนิจิไอออกมาเป็นลิ่มเลือดแล้ว สบจังหวะกับที่ไดซุเกะและหญิงสาวหมาป่าเดินเข้ามาพร้อมกับเอนโซโจพอดี โทโมคาสึรีบบอกให้ทุกคนรีบหาทางช่วยเคนอิจิให้ไว ไดซุเกะบอกไปว่าไม่ต้องกังวล เพราะหญิงสาวหมาป่าจะช่วยเคนอิจิด้วยเอนโซโจที่จับมาด้วย สาวหมาป่าเดินเข้าไปหาเคนอิจิแล้วตัดหัวเอนโซโจออก เธอหยดเลือดของมันลงไปบนแผลของเขา จากนั้นก็ผ่าหัวของมันออกเป็นสองซีก เธอแล่เอาหนังมันออกมาเป็นเส้นบางๆ แล้วยื่นให้ไดซุเกะเอามันไปพันแผลให้เคนอิจิ ฟากมาโมรุเขาได้เดินทางมาถึงเมืองที่เป็นแหล่งอาหารของพวกฮิโนเอมมะ เมอิได้โผล่เข้ามาแล้วฆ่าเอนโซโจในมือเขาทิ้งไป เขาถามเธอเกี่ยวกับอาการของมิมี่ เมอิตอบว่ามิมี่ยังคงนอนนิ่งอยู่กับที่ไม่ไปไหน แม้จะผ่านมา3สัปดาห์แล้วก็ตาม ตอนที่ 15 3 สัปดาห์ก่อนหลังจากที่กุนิโอะตาย มิมี่เอาแต่กอดร่างแม่ของเธอไว้แน่นด้วยน้ำตา อากิและมาโมรุได้แต่อึ้งในสิ่งที่ยูกิทำลงไป ตอนนั้นคิอิตัวปลอมได้กระโดดเข้ามากลางวง พลังของเธอถึงกับทำให้พื้นยุบ ส่วนคิอิตัวจริงถูกมัดไว้และคอยส่งเสียงร้องออกมา ตัวปลอมสั่งให้ยูกิฆ่าทุกคน มาโมรุเลยถามว่าทำไมยูกิถึงหักหลังเพื่อน ยูกิบอกว่าพวกฮิโนเอ็มมะช่วยเขาให้รอดและให้แขนกลับมา ในขณะที่อากินั้นปล่อยให้เขาโดนตัดแขนทิ้ง เมอิโมโหที่ได้ยินแบบนั้น แต่ก่อนจะได้พูดอะไร อากิก็ลุกขึ้นมาขวางเธอไว้ เขาเดินเข้าไปหาคิอิและบอกว่าเขานี่ไงที่จะพาเธอหนีไปจากเกาะนี้ แต่เมอิดันรับรู้ได้ถึงบางอย่างเลยเรียกให้เขากลับมา ภาพนี้มันเกิดขึ้นเพราะพลังของคิอิ มาโมรุเสนอให้รีบหนีออกไปจากตรงนี้ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะตอนนี้พวกเขาได้ถูกเอนโซโจล้อมไว้หมดแล้ว ยูกิจะเดินเข้ามาหาทุกคนแต่โดนยิงธนูใส่ตาซะก่อน พอทุกคนจะหนีต่อ คิอิตัวปลอมก็ดันมาขวางเอาไว้อีกที มีมี่ยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เดิมด้วยร่างสั่นเทา พอเมอิเห็นแบบนั้นก็เข้าไปห้าม แต่มันก็ไม่ได้ผล เธอค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นสุนัขจิ้งจอก จากนั้นก็เข้าโจมตีพวกเอนโซโจที่อยู่รอบๆทั้งหมด เธอพุ่งเข้าใส่คิอิทำให้เสื้อผ้าขาดเป็นริ้วๆ ผ้าพันแผลของคิอิหลุดออก แล้วเธอก็ดิ้นรนอย่างทรมาน จนมันมีงอกออกมาที่หลังเธอ ทุกคนตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น มิมี่ยังคงจะเข้าไปโจมตีอีก แต่ถูกป้องกันไว้ได้ พลังที่ทั้งสองโจมตีกันมันรุนแรงมากขึ้น มาโมรุและเมอิเลยพาร่างของมิมี่เข้ามาไว้ในเมือง จนในระหว่างออกสำรวจเขาก็ได้ไปพบกับอิเคดะและคนอื่นๆ ที่หนีออกมาจากคอกมนุษย์ได้ทำให้เขาถูกพาตัวไปที่โรงแรม และในทุกคืนเขาจะแอบออกมาหาพวกเมอิกับมิมี่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ตลอด อากิได้คอยหิ้วถังน้ำไปกลับที่ถ้ำลับของคิอิอยู่เป็นประจำ เพื่อเอาไว้เช็ดตัวให้เธอทุกวัน มันล่วงเลยมา3สัปดาห์แล้วที่เธอยังไม่ฟื้นตื่นขึ้นมา มันทำให้อากิแอบคิดว่าจะใช้ความบริสุทธิ์ของตัวเองเพื่อทำให้เธอฟื้นคืนกลับมา ตอนที่ 16 อากิจูบคิอิและขอร้องให้เธอตื่นขึ้นมา และแล้วเขาก็ได้ยินเสียงคนที่หน้าปากถ้ำเลยออกไปดูว่าเป็นใคร เมื่อเห็นว่าคือเคนิจิและโทโมคาสึพวกเขาก็ดีใจมากเข้าไปกอดกัน ต่างคนก็ต่างพากันเล่าในสิ่งที่ตัวเองได้พบเจอมา โทโมคาสึได้ถามว่าทำไมเราไม่ลองส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือในเมื่ออินเทอร์เน็ตมันเชื่อมต่อได้ เพื่อนได้ตอบกลับมาว่าเขาลองแล้ว แต่แอปส่งข้อความต่างๆมันล่มหมดเลย เคนิจิตัดพ้อว่าพวกเขาอยู่ที่นี่กันมาเป็นเดือนแล้ว และบางทีพ่อแม่ของพวกเขาอาจจะตามหาอยู่ก็เป็นได้ แต่แล้วฝันก็ต้องดับไปเมื่ออากิบอกว่า ตอนจะมาเราไม่ได้บอกใครเลยสักหน่อย แล้วเคนนิจิก็นึกได้ว่ามันจะมีเรือกลับมาที่เกาะนี้อีกครั้ง และตอนนั้นพวกเขาจะสามารถกลับไปด้วยได้ อากิตัดสินใจบอกเพื่อนๆไปว่าให้ทุกคนกลับไปเลย ส่วนเขาจะยังไม่กลับหรอก แน่นอนว่าเคนนิจิจะต้องถามกลับว่าทำไมเขาถึงไม่กลับ อากิไม่ได้พูดตอบอะไร แต่มองหน้าคิอิเพื่อเป็นคำตอบแทน เหมือนปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น คิอิได้ฟื้นขึ้นมาแล้วรีบพุ่งเข้ากอดอากิ เธอเรียกชื่อของอากิเป็นฮิโรอากิ อากิพยายามแย้งว่าเขาไม่ใช่ฮิโรอากิ แต่ดูเหมือนว่าคิอิจะไม่ได้ฟังแต่อย่างใด มาโมรุกลับไปที่ตึกและถูกต่อว่าเรื่องทำเอนโซโจตาย มันทำให้เขาโดนบังคับให้ไปหาเอนโซโจตัวใหม่มาแทน อิเคดะเลยเอาหอกให้มาโมรุไปหนึ่งอันเพื่อใช้เป็นอาวุธ เขารับอาวุธและเดินเข้าไปในเมืองทันที มาโมรุไม่ได้คิดจะไปจับเอนโซโจเหมือนที่ทุกคนบอกแต่อย่างใด เขาขึ้นไปหาเมอิและตะโกนเรียกเธอแต่ไม่มีเสียงตอบรับทำให้เขาบ่นเธอว่าให้รู้จักตอบกลับบ้างเวลามีคนเรียก ตอนนั้นได้มีบางอย่างทุบเข้าที่หัวของเขาจนหมดสติ มันคือผู้ชายสองคนที่แอบตามเขามา พอผู้ชายสองคนนั้นเห็นเมอิ มันก็ปรึกษากันว่าจะเธอแล้วค่อยฆ่าดีไหมนะ แต่ทันที่มันจะได้ทำอะไรกลับกลายเป็นว่าเมอินี่แหละที่จัดการพวกมันและฆ่าทิ้งซะก่อน หนึ่งในสองคนนั้นก่อนจะตายได้ดึงกางเกงของเมอิลง จึงทำให้มาโมรุเห็นว่าตรงหน้าท้องด้านล่างของเธอมันมีแผลขนาดใหญ่ มาโมรุเอ่ยปากถามเมอิไปว่า เธอเป็นผู้หญิงจริงๆใช่ไหม ตอนที่ 17 พวกอากิได้พากันออกเดินทางไปที่ท่าเรือ พวกเขาเห็นเอนโซโจตัวหนึ่งกำลังร้องขอความช่วยเหลือ ตัวมันถูกตึงเอาไว้กับกำแพง เพราะเอาแต่ยืนดู พวกเขาเลยถูกพวกผู้ชายที่อยู่ในตึกมาพากันจับตัวไป พอเห็นว่ามีผู้หญิงอยู่ พวกนั้นก็แตกตื่น เพราะผู้หญิงทุกคนในเกาะถ้าไม่ใช่เอนโซโจก็ต้องเป็นฮิโนเอมมะ พวกนั้นกะจะฆ่าคิอิทิ้ง แต่อากิได้มาขอร้องเอาไว้ พร้อมบอกว่าเธอแตกต่างจากสัตว์พวกนั้น เมื่อดูเหมือนจะห้ามไม่ฟัง อิเคดะเลยเข้ามาช่วยจัดการห้ามอีกคน เขาบอกไปว่าพวกอากิอาจจะเป็นเพื่อนของโมมารุที่เขากำลังตามหาก็ได้ อิเคดะได้หลอกล่อพวกอากิว่าตอนนี้มาโมรุกำลังไปลาดตระเวน จึงให้พวกของอากิไปรออยู่กับพวกเขาก่อน มาโมรุเก็บกวาดร่างของผู้ชายทั้งหมดที่เมอิฆ่า เขาบอกว่าเมอิไม่ควรฆ่าใครสุ่มสี่สุ่มห้าโดยไม่คิดถึงผลที่ตามมา เขายังสงสัยในเรื่องของแผลเธอ เขาเลยถามเธอไปว่า ตัวเธอไปโดนอะไรมาและเธอเป็นอะไรกันแน่ เธอไม่ตอบคำถามนั้นแถมยังเอามีดจ่อคอเขาอีก เธอบอกไปว่าถ้าเขายังเอาแต่ถามเซ้าซี้เธอจะฆ่าเขาทิ้งซะ มามุรุงอนเลยท้าให้เธอลงมือทำเลย แต่เธอก็เก็บมีดไปและบอกว่าเธอจะไม่ทำแบบนั้นหรอกเพื่อผลประโยชน์เรื่องผู้ชาย เธอบอกว่าเธอต้องการน้ำของเขาเพราะไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ฟาคิเอดะได้นำอาหารและเครื่องดื่มออกมาต้อนรับพวกอากิเป็นอย่างดี ระหว่างนั้นก็พูดคุยกันเรื่องทั่วไป ต่อมาคิอิอยากเข้าห้องน้ำ อากิเลยไปเป็นเพื่อนและยืนรอเธออยู่ข้างนอกห้องน้ำ แต่พอเธอจะทำธุระเธอก็ต้องตกใจ เพราะมีพวกผู้ชายมาคอยแอบมองเธอเต็มเลย เธอร้องตกใจจนทำให้อากิได้เดินเข้าไปดู จากนั้นทั้งคู่เลยถูกจับตัวเอาไว้ พวกมันพากันถอดเสื้อผ้าของคิอิออกเพื่อหวังจะ แต่พอมันเห็นผ้าพันแผล มันก็รู้ทันทีว่าเธอเป็นฮิโนเอมมะ แต่ด้วยไหวพริบของเธอ พอพวกมันเผลอเธอก็เลยวิ่งหนีออกมาได้ พวกมันจึงเปลี่ยนไปพุ่งเป้า พวกหนุ่มๆแทน เธออึ้งกับภาพที่ได้เห็นจนไม่ทันสังเกตว่ามีคนถือเลื่อยยนต์เข้ามาข้างหลัง พอเธอหันไปมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เลื่อยหั่นเธอ แต่ก็ยังโชคดีที่โดนแค่ด้านหลังเท่านั้น เธอพยายามหนีออกมาจากตรงนั้นพร้อมกับความเจ็บปวด และเนื่องจากเสียงร้องของอากิที่ดังขึ้นเรื่อยๆ คำพูดที่ว่านี่คือทุกอย่างที่เหลืออยู่ของฮิโรอากิเลยผุดขึ้นมาในหัวเธอ มันทำให้เธอคลุ้มคลั่งขึ้นมาจนเป็นบ้า พวกผู้ชายพวกนั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลยพากันหัวเราะเยาะเธอเหมือนเธอเป็นตัวตลก แล้วจากนั้นจู่ๆคนที่ถือเลื่อยยนต์ก็เงียบไปก่อนที่ร่างกายของเขาจะขาดออกเป็นท่อนๆ ทำให้ไอ้พวกชายโฉดกลุ่มนี้ได้รู้ว่าเธอนี่แหละของจริง เธอยืนขึ้นประกาศก้องว่าเธอจะหนีไปกับอากิ ตอนที่ 18 คิอิฆ่าผู้ชายทุกคนจนหมดโดยใช้เวลาไม่นาน เคนิจิปลุกอากิขึ้นมาหลังจากหมดสติไป พอเห็นภาพตรงหน้าเขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เคนิจิบอกอากิว่ามันเป็นฝีมือของคิอิ มันทำให้เขาคิดว่าเธอคงเริ่มซึมซับการเป็นฮิโนเอมมะเข้าให้แล้ว เธอเดินเข้ามาหาพวกเขาแล้วบอกให้รีบไปที่ท่าเรือออกไปจากที่นี่กัน ได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้ทันทีว่าความทรงจำของเธอกลับมา ระหว่างที่พวกอากิยืนคุยกันอยู่ คิเอดะก็แอบมองด้วยความไม่พอใจ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้น เขามองว่ามันไม่แฟร์เลยกับคนที่ถูกกระทำแบบเขา เขาหยิบปืนขึ้นมาเพื่อหวังจะฆ่าคิอิด้วยความแค้น ในระหว่างที่เขาลั่นไกออกไป อากิได้เหลือบมาเห็นก่อน เขาเลยเข้ามากอดคิอิเอาไว้ คิอิโกรธมากที่เขาทำให้อากิเจ็บ เธอเลยตรงไปฆ่าคิเอดะทันที เมื่อก้มลงไปดูที่ท้องก็พบว่าอากิถูกยิงจริงๆ เขาบอกกับเธอว่าขอโทษนะที่เขาไม่สามารถไปกับเธอได้แล้ว คิอิได้แต่ร้องไห้ฟูมฟายและขอร้องอากิว่าอย่าทิ้งเธอไปไหนเลยนะ เขาต้องมีชีวิตอยู่ต่อสิ โทโมคาสึมีสติ เลยไปจับอากิให้นอนราบไปกับพื้นแล้วฟังเสียงหัวใจของเขา พอรู้ว่าหัวใจของเขายังเต้นอยู่ เขาเลยหันไปบอกเคนิจิว่าต้องช่วยอากิให้ได้ ด้วยการใช้เลือดของเอนโซโจเหมือนกับที่เคยทำกับเคนิจิ พอเห็นว่ามีทางรอดทุกคนก็พากันเบาใจ พวกเขากะจะออกไปตรงที่มีเอนโซโจอยู่ที่ตรงกำแพง แต่คิอิได้ห้ามไว้ เพราะบอกว่ามันจะไม่ได้ผล เนื่องจากเอนโซโจตัวนั้นมันมีครึ่งตัวและมันก็กำลังเน่า เธอเลยได้เสนอให้ทุกคนไปหาที่หมู่บ้านฮิโนเอมมะแทน ด้านมาโมรุถูกเมอิรีดเอาน้ำไปให้มิมี่ ไม่นานร่างกายมิมี่ก็แตกออกก่อนที่เธอจะตื่นขึ้นมา ระหว่างนั้นมาโมรุก็บอกเมอิว่าเขาหมดประโยชน์แล้วอยากฆ่าก็ฆ่าเลย มิมี่เข้ามากอดเขาพร้อมกับบอกว่าอย่าฆ่าผู้ชายของเธอนะ เขาเลยหันไปถามเมอิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมอิบอกไปว่ามันเป็นเรื่องปกติที่มิมี่จะหลงใหลเจ้าของน้ำที่ทำให้เธอฟื้นขึ้นมา เมอิได้บอกว่าคืนนี้เรือจะเทียบท่า เขาควรหนีขึ้นเรือไปซะ ส่วนเธอจะแก้แค้นให้แม่และน้องสาวให้ถึงที่สุด ณ หมู่บ้านของฮิโนเอมมะ มีผู้ชายมากมายถูกจับมาที่นี่เพื่อมีอะไรด้วย และพอทุกคนถึงก็จะถูกฆ่าทิ้ง โคโคโนเอะจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี เธอจะต้องได้กินแต่น้ำที่บริสุทธิ์เท่านั้น เธอเข้าไปในห้องที่มีผู้ชายรออยู่แล้วถอดเสื้อผ้าออก มันเผยให้เห็นลูกตาที่ถลนและคอที่ใกล้จะขาดเต็มที เธอดูดกินน้ำอร่อยเพื่อรักษาตัวเอง ตอนที่ 19 คิอิพาเคนิจิไปที่หมู่บ้านของฮิโนเอมมะเพื่อช่วยอากิ พอเข้าไปก็พบว่าในนั้นเต็มไปด้วยชิ้นส่วนของพวกมันและมนุษย์เต็มไปหมด ตอนนั้นมาโมรุและผู้หญิงสองคนก็อยู่ที่นั่นด้วย พวกเขาช่วยกันกำจัดฮิโนเอมมะ เคนิจิเลยได้เรียกมาโมรุให้มาหาเพื่อถามหาเอนโซโจที่ยังมีชีวิต แต่มาโมรุก็บอกว่าไม่มีแล้ว มีมี่ที่เห็นคิอิก็แสดงท่าทีน่ากลัวพร้อมกับบอกว่าจะฆ่าคิอิทิ้งซะ โทโมคาสึเห็นแบบนั้นเลยเข้ามาห้ามไว้ก่อน พร้อมกับบอกว่าต้องการเลือดของเอนโซโจเพื่อเอาไปช่วยอากิ มีมี่ใจเย็นลงพอได้เห็นอาการของอากิ ทุกคนได้ช่วยกันออกตามหาเอนโซโจที่ยังมีชีวิตอยู่ โคโคโนเอะได้ปรากฏตัวขึ้น และร่างกายของเธอมันก็เต็มไปด้วยแผลเป็นเยอะมากมาย เมอิที่เห็นก็เลยถามไปว่าเธอเป็นอะไรกันแน่ เธอบอกว่าเธอคือจิ้งจอกเก้าหางผู้ปกครองแห่งฮิโนเอมมะ เธอเคยพ่ายแพ้ให้กับมนุษย์มาก่อน และถูกแยกออกเป็นชิ้นๆ เธอถูกนำชิ้นส่วนไปศึกษาวิจัย จนเกิดเป็นเธอและคิอิ พวกมนุษย์ฆ่าพวกเธอครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยทุกวิธีเท่าที่จะคิดได้ สุดท้ายทุกครั้งที่พวกเธอตาย พวกเธอก็จะกลับมาเป็นทารกอีกครั้ง แล้วเอามาทิ้งไว้บนเกาะแห่งนี้ เธอได้แบ่งเลือดให้กับคนอื่นๆ ที่ถูกทิ้งไว้ด้วยวิธีการเดียวกัน จนกลายเป็นฮิโนเอมมะ พร้อมกับความตั้งใจที่จะพากันแก้แค้นมนุษย์ พอพูดจบ เธอก็ดึงพวกนั้นเข้าไปจนเก้าหางโผล่ออกมา จังหวะนั้นมีมี่ได้เข้าไปโจมตีเธอ มีมี่ก็กลายร่างเป็นสุนัขจิ้งจอกเหมือนกัน ทั้งสองเข้าปะทะกันแบบไม่มีใครยอมใคร ด้วยความเป็นห่วงเมอิเลยรีบบอกให้ทุกคนออกไปจากที่นี่ โทโมคาสึกังวลเพราะยังหาเลือดของเอนโซโจไม่ได้ ยูกิได้เข้ามาขวางทางไว้และบอกว่าเขามีเลือดที่ทุกคนต้องการ มาโมรุได้เห็นยูกิก็เกิดอาการโกรธ ส่วนยูกิพอได้เห็นมาโมรุโกรธก็เลยเกิดนึกอยากกวนตีน มาโมรุกะจะสอยตาของยูกิ แต่ยูกิหลบได้ทันเลยสอยเขาคืนจนกระเด็น เมอิที่หมั่นไส้ยูกิเต็มทนเลยเข้าไปสมทบกับมาโมรุ แต่ก็ดูเหมือนกับว่ายูกินั้นจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ เคนิจิเสนอความคิดไปว่าถ้ายูกิมีพลังมาจากเลือดของเอนโซโจ งั้นเคนอิจิก็อาจจะมีมันเหมือนกัน พอได้ฟังแบบนั้นเขาก็ลองทำทุกวิถีทางเพื่อเรียกพลังนั้นออกมา สุดท้ายร่างกายของเขาก็แข็งแรงขึ้น เขาเข้าไปชกหน้าของยูกิอย่างแรง จากนั้นก็จับยูกิไว้ และบอกให้เมอิตัดแขนของเขาทิ้งไปเลย ส่วนโทโมคาสึก็นำร่างของอากิไปรับเลือดของยูกิและเคดิจิ จากนั้นไม่นานทุกคนก็ได้ยินเสียงเรียกของมิมี่ และเมื่อหันไปดูก็ได้พบกับภาพที่บาดตา มันคือภาพของโคโคโนเอะที่หิ้วหัวของมิมี่มา พร้อมกับถามว่าจะหยุดเรื่องนี้กันได้หรือยัง ตอนที่ 20 เมอิแค้นโคโคโนเอะมากจนแทบจะถลาเข้าไปซัด แต่คิอิได้บอกไว้ว่าเธอจะจัดการให้เอง ให้ทุกคนรีบไปที่ท่าเรือดีกว่า พอทุกคนออกไปโคโคโนเอะก็บอกคิอิว่าทุกครั้งที่เธอฟื้นขึ้นมา เธอจะดึงดูดผู้ชายเสมอ มันคือพลังที่จิ้งจอกเก้าหางมี แต่คิอินั้นมองว่ามันคือความรัก เธอบอกว่าเธอจะฆ่าโคโคโนเอะทิ้ง แล้วจะออกไปจากเกาะนี้ให้ได้ พวกมาโมรุเดินทางมาใกล้ถึงท่าเรือมากขึ้นแล้ว แต่โคโคโนเอะก็เข้ามาขวางเอาไว้ เธอจับตัวอากิที่อยู่บนหลังมาโมรุไป และบอกว่าให้ดูต่อหน้าทุกคน แต่พอเธอถอดกางเกงเขาออกมา เธอก็ต้องอึ้งเพราะว่ามันไม่มีลูกโลกของเขา มันทำให้เธองงเป็นไก่ตาแตกและคิดว่ามันเป็นไปได้ยังไงกัน ก่อนที่จะงงไปมากกว่านี้ อากิอีกคนก็ได้โผล่เข้ามา เขายิงปืนใส่เธอ และพอถอดเสื้อฮู้ดออกก็พบว่ามันคือเมอิไม่ใช่อากิ แต่ถึงจะยังไงอากิก็รู้ดีว่านั่นคือฮิโรอากิพี่ชายของเขา ทั้งคู่ได้พุ่งเข้ากอดกันอย่างคิดถึง แต่กอดกันยังไม่ทันอิ่มฮิโรอากิก็ถูกโคโคโนเอะแทงทะลุผ่านช่วงอก เธอบอกว่าเธอจะฆ่าให้หมดทุกคนไปเลย ยังไม่ทันได้ลงมือ เธอก็ถูกก้าวหางของคิอิแทงทะลุไปจนไม่เหลือชิ้นดีเหมือนกัน คิอิเดินมาหาฮิโรอากิเพื่อบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย เขายิ้มให้เธอและฝากให้เธอช่วยดูแลน้องชายของเขาด้วย หลังจากนั้นเขาก็ตายไป ทุกคนขึ้นไปบนเรือด้วยความโศกเศร้า ทำให้คิอิต้องคอยเป็นห่วงอากิทุกครั้งเวลาที่เขาออกมายืนดูวิวทะเล อากิปลอบใจคิอิว่าชีวิตนี้ฮิโรอากิได้คืนมันให้เขาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะต้องใช้มันให้อย่างคุ้มค่า เมื่อทุกคนหลับไปก็มีกลุ่มคนสวมชุดป้องกันเข้ามาในห้องและสแกนดูร่างกายของพวกเขา คิอิถูกพบว่าตัวอ่อนได้รับการฝังแล้วเรียบร้อย พวกเขาเลยผ่าเอามันออกมา พวกเขาได้ confirm ว่านี่จะเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อประชากรญี่ปุ่นในอีก 10 ปีข้างหน้า พร้อมทั้งออกคำสั่งให้นำร่างของคิอิและพวกอากิกลับไปยังเกาะแห่งความปรารถนา รวมถึงลบความทรงจำออกด้วย วันต่อมาพวกอากิได้เดินทางไปที่เกาะแห่งความปรารถนาอีกครั้ง แน่นอนว่าทุกคนก็ล้วนตื่นเต้นที่จะได้เสียซิงเป็นครั้งแรก แม้ว่าร่างกายพวกเขาจะไม่มีอวัยวะบางอย่างก็ตาม พวกเขาไม่ได้นึกสงสัยมันหรอก ทุกอย่างได้กลับไปวนลูปเหมือนเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็ถือว่าสปอยจบไปแล้วนะคะสำหรับ Island of Severance ทั้ง 3 เล่มนะคะ ผลสุดท้ายกลายเป็นว่าเรื่องพลิกคว่ำกระจายกันเลยทีเดียว และรอบหน้าถ้าอยากรู้ว่าทิฟฟานี่จะกลับมาพร้อมกับมังงะเรื่องอะไร ก็อย่าลืมติดตามดูคลิปต่อไปนะคะ สำหรับท้ายคลิปนี้ทิฟฟานี่ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้อ้วนน้อยซอย2ของเราได้เปิดบ้านต้อนรับสมาชิกแล้วนะคะ โดยเพียง 35 บาทต่อเดือนเท่านั้น คุณจะได้รับสิทธิพิเศษในการล่าอสูรจันทรากับเรา พร้อมทั้งมีสติกเกอร์จี๊ดจี๊ดอีโมจิที่เอาไว้ให้ได้ใช้กันแบบสยองจัดเต็ม อีกอย่างไม่มีการเซ็นเซอร์ ไม่มีการตัด เห็นแบบเต็มเต็มจะจะสยองโดนใจกันแน่นอนสำหรับสายโหด รีบมาเป็นสมาชิกกับเรานะคะ ทิฟฟานี่รอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัวอ้วนน้อยซอย2ของเราอยู่ มากันเยอะๆนะ
ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย2กลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆ โหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้น ได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง